โอเคค่ะ สวัสดีนักเรียนเกรด 5 นะคะ กลับมาพบกับ teacher พิมพ์นิพานะคะ จะเป็นสรุปบทเรียน จะเป็นสรุปเนื้อหาในรายวิชาสังคมค่ะ โดยเนื้อหาแรกนะคะ ก็คือจะเรียนเกี่ยวกับรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ เราแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือ 1 นะคะ 1 การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบทั่วไปกับ 2 นะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะคะ จะแบ่งเป็น 2 ประเภท รูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะแบ่งออกเป็นอีกเป็น 3 ประเภทนะคะ หมายถึงการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบทั่วไป ประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ รูปแบบพิเศษก็จะประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร แล้วก็เมืองพัทยา ซึ่งนะคะหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการบริหารงานนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนิติบัญญัติตัวหนังสือสีฟ้านะคะ นิติบัญญัตินะคะนักเรียนนิติบัญญัติและ ฝ่ายบริหารนะคะ ทั้งนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารเนี่ยนะคะเป็นการ มีหน้าที่ในการแบ่งเบาภาระหน้าที่ของรัฐบาลนะคะ ซึ่งมันเป็นการกระจายอำนาจตั้งแต่ส่วนกลางมายังการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ในองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะนักเรียนจะมีอยู่ 2 ฝ่ายก็คือฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายบริหารนะคะ ฝ่ายนิติบัญญัติ ทั้งอบจเทศบาลอบตกรุงเทพเมืองพัทยาเนี่ยจะมีอยู่ทั้งสองฝ่ายก็คือนิติบัญญัติแล้วก็บริหาร จะมีทั้งสองฝ่าย ฝ่ายนิติบัญญัติของแต่ละที่นะคะ ก็จะเรียกว่าสภา ฝ่ายบริหารเราจะเรียกว่านายกอะสมมุตินะคะ ถ้าสมมุติ ในนิติบัญญัติเนี่ยค่ะนักเรียนดู นิติบัญญัติเนี่ย นะคะ นิติบัญญัติถ้าสมมุติว่าอยู่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด เราก็จะเรียกว่าสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด ถ้าเป็นฝ่ายบริหารเราก็จะเรียกว่านายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ้าว teacher แล้วเป็นของเทศบาลล่ะคะ เทศบาลเหมือนกันค่ะ ฝ่ายนิติบัญญัติเราก็จะเรียกว่า สภา เทศบาล แต่ถ้าเป็นฝ่ายบริหารเราจะไม่เรียกว่านายกเทศบาล แต่เราจะเรียกว่านายกเทศมนตรี โอเคไหมคะ เช่นกันค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลก็จะประกอบไปด้วยนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายบริหารเหมือนกันนะคะ ต่อไปการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ก็จะประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร แล้วก็เมืองพัทยา กรุงเทพมีนิติบัญญัติ มีบริหารเหมือนกัน ฝ่ายนิติก็เรียกว่าสภากรุงเทพมหานคร ฝ่ายบริหารเราจะเรียกว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เราจะไม่ได้เรียกว่านายกกรุงเทพมหานคร เราจะเรียกว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เมืองพัทยาเหมือนกันค่ะ เมืองพัทยาก็จะมีนิติบัญญัติแล้วก็บริหาร ก็จะมีสภาเมืองพัทยา แล้วก็นายกเมืองพัทยาเช่นเดียวกัน ทั้งหมดที่เข้ามาดำรงตำแหน่งนะคะ จะต้องมาจากการเลือกตั้ง ทุกคนจะต้องมาจากการเลือกตั้ง อย่าลืมนะว่าคนที่มีอายุเลือกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคือผู้ที่มีอายุ 18 ปี 18 ปี คนที่มาดำรงตำแหน่งฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารพวกเนี้ยที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยค่ะนักเรียน จะมีวาระ 4 ปีในการดำรงตำแหน่ง ดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปีโอเคนะคะ ซึ่งนักเรียนดูตรงนี้ตัวหนังสือสีแดงฝั่งนี้นะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบล ขึ้นตรงต่อผู้ว่าราชการจังหวัด จังหวัดไหนล่ะ จังหวัดนั้นแหละค่ะที่เราอาศัยอยู่ เช่น สมุทรปราการ ส่วนเมืองพัทยาก็จะขึ้นตรงต่อผู้ว่าราชการเมืองพัทยา แต่จะเป็นจังหวัดชลบุรีนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี อันนี้จะเป็นรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่น ต่อไปวัฒนธรรมอันนี้ง่าย ๆนะคะ คติธรรม คติธรรมก็คือเกี่ยวกับหลักของพุทธศาสนา ความมีเมตตา ความซื่อสัตย์ เนติธรรมคือกฎหมาย เช่น กฎหมายจราจร กฎหมายในชีวิตประจำวันของเรามีอะไรบ้าง อันนั้นเป็นเนติธรรม ซึ่งจะมีบทลงโทษทางสังคม เอ้ย มีบทลงโทษทางกฎหมาย วัตถุธรรมคือสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิต มือถือ ขนม เครื่องนุ่มห่ม รองเท้านะคะ สหธรรมคือมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น มารยาททางสังคม การยืนตรงเคารพธงชาติก็จัดเป็นสหธรรม ต่อไปค่ะ ต่อไปปัจจัยในการผลิตนะคะ นักเรียนจริงๆแล้วก่อนที่จะมาเป็นปัจจัยการผลิต เราต้องพูดถึงเรื่องสินค้าและบริการก่อน สินค้าคือสินค้าที่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ การบริการคือการอำนวยความสะดวก ในการผลิตสินค้าและบริการนั้น มันจะต้องมีปัจจัย4นะคะ เราเรียกว่าปัจจัยในการผลิต ไม่ว่าจะผลิตอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้นะคะ 1 ที่ดิน 1 ที่ดิน 2 แรงงาน 3 ทุน 4 ผู้ประกอบการ อันนี้เราเรียกว่าปัจจัยการผลิต ปัจจัยประการผลิตประกอบไปด้วย ทุน แรงงาน ที่ดิน แรงงาน ทุน ผู้ประกอบการนะคะ ที่ดินผลตอบแทนคือค่าเช่า แรงงานคือค่าจ้าง ทุนคือดอกเบี้ย ผู้ประกอบการคือกำไร อันนี้คือผลตอบแทนนะคะ ต่อไปเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วย 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ห่วงแรกพอประมาณ ห่วงแรกคือพอประมาณ ห่วงที่ 2 มีเหตุผล ห่วงที่ 3 มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี บิดาของเศรษฐกิจพอเพียงคือในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ แล้วก็ยังนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาเป็นโครงสร้างของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติด้วย ซึ่งปัจจุบันก็ฉบับที่ 12 นะคะ ไปต่อ ต่อไปสหกรณ์ สหกรณ์มี 7 ประเภทนะคะ คือการรวมกลุ่มกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ในการประกอบ รวมกันรวมกลุ่มกันนะคะ ประกอบไปด้วยสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์การเกษตร สหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์ประมง สหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์นิคม สหกรณ์บริการ และสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะคะ ในการรวมตัวกันนั้นนะคะ ผลตอบแทนคือเงินปันผล สหกรณ์แห่งแรกคืออะไร สหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ ต่อไปธนาคารนะคะ ธนาคารคืออะไร ธนาคารก็คือเหมือนสถาบัน เหมือนเป็นระบบหนึ่งที่เอาไว้ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยมีการดำเนินการทางธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินออมเงินโอนเงินถอนเงินกู้ยืมเงิน อันนี้หน้าที่ของธนาคาร ซึ่งธนาคารก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภท ธนาคารที่ 1 คือธนาคารแห่งประเทศไทย มีหน้าที่ในการกำกับดูแลเงินทั้งออกกฎเกณฑ์ควบคุมสถาบันทางการเงิน หลักๆ ใจความสำคัญชอบมากเลย ผลิตธนบัตรนะคะ อันนี้หน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารพาณิชย์ อันนี้จะประกอบกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นฝากเงิน ถอนเงิน โอนเงิน กู้ยืม ชำระค่าบริการ อันนี้จะเป็นธนาคารพาณิชย์ทั่วไป เช่น ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรี กรุงไทย กสิกรไทยพาณิชย์ ธนาคารวัตถุประสงค์พิเศษก็บอกแล้วว่าวัตถุของเขาคือออมเงิน เกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับการสร้างบ้านนะคะ อันนี้เป็นธนาคาร ซึ่งธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยก็คือแบงก์สยามกัมมาจล ซึ่งปัจจุบันนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ ไปต่อค่ะ ต่อไปการกู้ยืมเงินนะคะ ต่อจากธนาคาร ในกรณีที่เราจะกู้ยืมเงินใครก็แล้วแต่นะคะ มันจะต้องมีผู้กู้แล้วก็ผู้ให้กู้ การกู้ยืมเงินที่ปลอดภัยมากที่สุดคือจะต้องทำเป็นสัญญา จะต้องทำเป็นสัญญาในการกู้ยืมเงินกันเพื่อป้องกันการโกง ป้องกันการทุจริต ฉ้อโกงนะคะ อันนี้คือการกู้ยืมเงิน อ่ะไปดู อันนี้teacher ดึงของสรุปบทเรียนมา รูปแบบการปกครอง การปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบทั่วไป 2. การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ แต่ข้อ 1 ข้อนี้เขาถามว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษประกอบด้วยอะไรบ้าง เราก็เลือกกลับมาเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะอะไรล่ะนะคะ 1. กรุงเทพมหานคร 2. เมืองพัทยานะคะเป็นรูปแบบการปกครองรูปแบบพิเศษ ผู้ที่มีหน้าที่ข้อ 2 ค่ะ ผู้ที่มีหน้าที่ในการควบคุม หรือรวบรวมปัจจัยการผลิตคือผู้ประกอบการ ปัจจัยในการผลิตมีอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยที่ดิน ทุน แรงงานและผู้ประกอบการ สหกรณ์ที่บอกเมื่อกี้ สหกรณ์แห่งแรกคือ สหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ สหกรณ์ที่ส่งเสริมให้สมาชิกรู้จักการออมให้กู้ยืม คือสหกรณ์ออมทรัพย์นะคะ อันนี้เป็นสรุปเนื้อหาสังคมง่ายๆ แล้วก็เนื้อหาสุดท้ายคือภูมิปัญญาในท้องถิ่นนะคะ ในท้องถิ่นของเราเนี่ยมีภูมิปัญญาที่สำคัญเยอะแยะมากมายนะคะ ภูมิปัญญาที่ก่อให้เกิดนะคะ ทั้งสร้างรายได้ ทั้งก่อให้เกิดวัฒนธรรม ถ้าเป็นภูมิปัญญาในท้องถิ่นของเรานะคะ นักเรียนเช่น การทำหลังคาจาก ไม้จาก การทำฉลอม การแปรรูปอาหาร การทำกุ้งเหยียน การทำปลาตากแห้ง อันนี้จัดเป็นภูมิปัญญาในท้องถิ่นของเราทั้งหมดเลยนะคะ กลับมาดูหน้านี้เหมือนเดิม นักเรียนสามารถเซฟรูปหรือดูเป็นเลคเชอร์เป็นเนื้อหาของตัวเองได้เลยนะคะ ง่ายๆ สังคมศึกษาวันนี้ แค่นี้ค่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะคะ